ชาวสุราษฎร์ธานีมากันหรือยัง กับงานผู้หญิงทำมาหากินสี่แม่พาตะลุยของกินที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ปรากฏการณ์ใหม่ของมหกรรมอาหารจัดหมุนเวียนร้านดังสลับมาออกบูธไม่ซ้ำตลอด สิบห้า วันเต็ม วันนี้รีวิวสุราษฎร์พาทุกคนมาอร่อยกันที่ร้านเอกอร่อย เครื่องแกงปักใต้สูตรต้นตำรับปักใต้แท้ๆจากจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ร้านมีเมนูให้เลือกทานมากมาย ทั้งแกงไตปลาสูตรต้นตำรับ แกงส้มปลากระพง แกงคั่วกระดูกหมู หมูผัดกะปิสตอ หรือจะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกไตปลาแห้ง น้ำพริกมะขามอกไก่ ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยโคตรฟิน และนี่ผัดหมี่ปักใต้เส้นเหนียวนุ่มซอสเข้มข้นอร่อย มาพร้อมกับกุ้งตัวโตๆราคาเพียงกล่องละ เจ็ดสิบ และเมื่อซื้อ สอง กล่องเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น หรือใครที่อยากทำกินเองที่บ้านนะครับ ที่นี่เขาก็มีซอสผัดหมี่ปักใต้สำเร็จรูปจำหน่าย อร่อยได้ง่ายๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม และนี่ซอสแกงใต้สำเร็จรูปที่มีทั้งแกงเผ็ดแกงส้มแกงไตปลาราคาเพียงขวดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดหนึ่งนะครับสามารถแกงได้ สาม หม้อ อร่อยง่ายๆ ไม่ยุ่งยากต้องที่นี่เลย และที่ร้านเอกอร่อยนะครับยังมีสินค้าสำเร็จรูปอื่นๆอีกมากมาย ให้เลือกช็อปเลือกซื้อกันได้แล้ววันนี้ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ พบกันที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วตามไปลองกันเลย